ทีนี้โอเคมาในส่วนของ คิว แอนด์ เอ แล้วกันนะ ผลงานของ Slingshort ระบบเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน
จะต้องบอกไงเดียวมันก็มันก็มีให้เห็นอยู่ครับใน My Facebook เลย
อืมอืมก็เหมือน
อืมแล้วแล้วโบรกที่เราเทรดมันก็ไม่ใช่โบรกแบบกะโหลกกะลาครับจะมา make port ย้อนหลังได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่โบรกอย่างนั้นอ่ะ
ก็ให้เขาคัดสรรแล้วกันเนาะแต่ละคน
เออครับก็ตามนั้นแหละ
ก็คือเรามีทั้งผลงานใน MyFXBook มีทั้งการ Copy ระดับเอ่อ
อืม
อะไรนะ
เรียกว่าระดับโลกมันก็ได้นะเพราะว่าเว็บนี้มัน worldwide อยู่
เออเออ คน Copy เป็นแสนเหรียญนี่ก็คงไม่ธรรมดา
เนี่ย
อืมทีนี้ก่อนถัดมาครับเป็น Indicator Slingshort เราเนี่ยแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไง พี่คนหนึ่งเขาถามมาเนี่ยที่เขาต้องไปเจอมาแล้วเขาก็เหมือนกับเขาไปเสียมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไม่อยากจะไป
อ๋อ
ว่ากล่าวของใคร แต่ว่าเขาถามมาอย่างเงี้ยจะให้เขารู้ได้ไงว่าเราแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงดี
อย่างแรกเลยอะมันมันไม่ใช่ indicator ที่มาวิเคราะห์ราคาจากกราฟอ่ะเหมือน indicator ทั่วไปอย่างพวก อาร์ เอส ไอ อี เอ็ม เอ อะไรพวกเนี้ยที่จะเอาแบบราคาจากแท่งเทียนอะมาเข้าสู่นั่นนี่แล้วก็แสดงผลแต่เนี้ยเป็น
ครับ
Data ที่เราซื้อ เอ พี ไอ มาไงเป็น Data หลายๆอย่างที่เป็นข้อมูลจริงที่มีจำนวนซื้อขายจริงอะไรทุกอย่างอะมาประกอบกันอะ
ก็คือเราไม่ได้ตาสีตาสาไปก๊อปปี้ใครอ่ะคือ
เออนั่นแหละมัน
คือเราซื้อซื้อ feed ระดับโบรกเกอร์เขามีกันมาเลยประมาณนั้น
ใช่ครับเราซื้อ feed จริงมาเลยแล้วก็มาทำทำของเราเองเลยไม่ได้อะไรใครแน่นอนนะครับ
นี่แสดงว่า HFM ก็ต้องระวังตัวเลยนะ <laughs> ถ้าโบรกไม่ดีจริงนี่เขาก็คง
<laughs>
เออต้อง
เขาเขาเห็นแล้วครับเขาเห็นแล้วเอาเอาจริงได้ได้คุยแล้วได้คุยตอนจะทำเป็น
เออ อ๋อใช่
Official Partner ของเขาอ่ะเขาก็เห็นได้เห็นพอร์ตอยู่อะไรเงี้ย
อืม ถ้าพูดในแง่ผมเป็นลูกค้าก็คือถ้าคุณจะ support เราอะออเดอร์เราคุณก็ต้องส่งตลาดอะ
เออครับ
<laughs> ประมาณนั้น
เออไม่ต้องห่วงเขามี
เจอคน all in มาก็ขี้แตกเลยนะถูกว่าอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงสมมุติว่าถ้าผมเป็นคนเทรดอะถูกปะล่ะ
เขามีตังค์จ่ายครับเขามีตังค์จ่าย อ่า
เออคนที่แบบรู้ระดับเรามันก็จะมีคำถามประมาณเนี้ย
แต่ถ้าเอาไปเทรดแล้วขาดทุนนี่มันมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกนะเพราะแต่ละคนมันก็เราก็ไม่รู้อ่ะเอาโซนของเราไปใช้แล้วจะไปซนยังไงกันบ้างอะไรเงี้ย
กู all in อืม อืม บางคนอาจจะมีจุดเข้าที่เก่งกว่าเราก็ได้เขาอาจจะฝึกเตะท่าเดียวแล้วเอาโซนของ
เออ
Slingshort เราไปใช้งานนะ
ใช่แค่เอาไปใช้ร่วมในเทคนิคเขาอะไรเงี้ยหรือเอาไป
เรียบร้อยเลย
all in แล้วพอร์ตแตกอะไรเงี้ยมันก็มันก็ว่าไม่ได้ครับมันแล้วแต่คนนะ
อืมอืมอีกคำถามหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมือนจะตอบไปแล้วแต่ถามอีกหน่อยดีกว่าว่าทำไมเทรดได้กำไรแล้วจะเอามาทำ ไอ บี ทำไมมาหาเงิน้จากลูกค้าทำไม
โอ คำถามนี้ยอดฮิตมากคิดว่าคนที่แบบว่าเปิดทำ ไอ บี หรือมาสอนด้วยน่าจะโดนถามกันทุกคนแหละคือก็ไม่รู้นะใครยังไงแต่ว่าสำหรับผมนะแบบในเมื่อมันมีช่องทางที่จะหาเงินได้เพิ่มอะแล้วทำไมเราจะไม่เอาเออในเมื่อเราในเมื่อเราเข้ามาตรงนี้เราก็เป็นนักเก็งกำไรเราเป็นนักลงทุนแล้วแล้วมันก็เห็นอยู่ว่าเออมันสามารถหาเงินได้ทางอื่นด้วยทั้งจากก๊อปปี้ทั้งจากทำ
อืม น่าสนใจ อืม
ไอ บี ทั้งจากอะไรเราก็หาเงินเพิ่มได้อะทำไมเราต้องเอาทางเดียวเออพูดตรงๆเลยคือแบบจะไม่แบบเว้ยมาอยากมาแบ่งปันเพื่อนแบบว่าไม่ไม่คือบอกตรงเลยว่ามันเป็นอีกช่องทางที่มันหารายได้เพิ่มได้แล้วทำไม
อืม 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 เขาได้ประโยชน์จากเราเยอะกว่าเราจะได้จากเขาอีกนะถ้าเทียบเป็น
เออ ใช่
ต่อคนน่ะ
เพราะว่าเอาจริงๆนะระบบ Slingshort นี่นะทำ ไอ บี นะไม่รู้จะรวยได้เท่าไหร่เพราะเห็นไหม
อืม
stat ที่เทรดมาสิบเดือนเพิ่งเปิดไปอยู่เจ็ดหลอตเพิ่งเปิดไปเจ็ดหลอตเองสมมุติเนี่ยได้ค่า ไอ บี มาสิบเหรียญต่อหลอตเนี่ยเจ็ดหลอตได้เท่าไหร่
อืมแล้วงี้มึงจะหาเงินกันยังไงก็ต้องบอกว่าหลังบ้านเราก็มีพอร์ตพอร์ตพอร์ตอีกเยอะนะ
โอ้โหครับ
ที่ที่มันทำกำไรกับเราอยู่มันเราเราก็แค่เปิดตรงนี้ให้ให้กับทุกคนดู
ใช่ มันมี ไอ บี เจ้าอื่นเพื่อนๆกันหรืออะไรที่เขามามาใช้ขอใช้ระบบด้วยให้เราเทรดก๊อปปี้ให้ด้วยเออ
ใช่ใช่ อืมอืม
แล้วมันก็แบบมันก็มีส่วนแบ่งกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องคุยตรงๆแหละกล้าพูดตรงๆเลยไม่ต้องปิด
อย่างที่บอกเราเปิดหน้าชนทั้งหมดแล้วไปกักอ่ะมันก็
โอ้โห ไม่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 ครับบอกทั้งหมดเลย
ผมว่าคนสมัยเนี้ยเขาดูออกอ่ะพี่ใช่ป่ะอย่างที่ผมแบบไม่ได้ไปโจมตีใครหรอกแต่แบบต้องไปเข้ากลุ่มก่อนถึงจะได้ดู
อืมอืม
MyFXBook อย่างเงี้ยเราพูดในฐานะที่เราก็เราก็เป็นติ่งไปในหลายๆกลุ่มนะเพื่อที่เราจะหาข้อมูลหรืออะไรก็ตามก็พูดตามความเป็นจริงไม่ว่าทั้งโบรกเกอร์ที่จะสนับสนุนก็ตามเราก็ต้องมีคำถามที่เจาะไม่ผ่านคำถามกูกูก็โปรโมทให้ไม่ไหว
อืมอืม ครับ ใช่
<laughs> เออ
ผมไม่ไหวแล้วครับคือทำมาสิบกว่าปีเนี่ยโบกก็ติดต่อมาเยอะแยะนะโบกที่เราไม่รับก็เยอะ
อืม อืม
เนี่ยเราก็ต้องคัดโบก
โอเค อีกคำถามหนึ่งครับแล้วเขาจะใช้เงินลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน
อันนี้ยากอยู่นะ คือถ้าเทรดท่าเดียวกับที่ผมเทรดณปัจจุบันเลยอะถ้าเป็น ยู เอส ดี อ่ะแนะนำอย่างน้อยพันหนึ่งถ้าห้าร้อยนี่มีโอกาสแตกอยู่นะ
อืม
เทรดท่าเดียวกับที่ผมเทรดนะที่แบบโง่ๆเลยเข้าโง่ๆโดยไม่ต้องวิเคราะห์อะไรอ่ะแล้ว martingale สู้นะอันนั้นอ่ะถ้าไม่อยาก
อืมอืม
cut loss ไม่อะไรอ่ะแบบอาจจะต้องใช้ประมาณพันหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะใช้แบบรอแบบมี
โอเค อืม
reversal มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแม่นขึ้นไง
เสริมนิดนึงก็คือเท่ากับว่าเอ่อเงินทุนเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องการประมาณเท่าไหร่ต่อวันด้วยถูกไหม
เออมันก็ต้องอย่างนั้นด้วย
ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะลงทุนเล็กๆก่อนร้อยเหรียญก็น่าจะได้แล้วถูกไหม
ได้ได้ครับเพราะพี่จะใช้บัญชีเซ็นก็ได้หรือถ้าใช้
เพื่อไปลองระบบ อืม
ยู เอส ดี คุณก็ต้องไปวางจุดเข้าของคุณเองอ่ะถ้าเข้าโง่ๆแบบผมมันก็ต้องใช้เงินเยอะหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมีจุดเข้าหรือใครแม่งยังเทรดไม่เป็นอ่ะผมก็สอนอ่ะก็มีบทเรียนให้ฟรีทุกอย่าง
เออมันมัน ใช่ใช่
คุณอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Forex ที่ในตลาดเนี้ยมีอ่ะผมสอนได้หมดอ่ะแต่อยู่ที่ผมจะมีอารมณ์สอนตอนไหนหรือเปล่า
อืม
<laughs> ตอนนั้นเองเออส่วนจุดเข้าจริงๆเนี่ยเอ่อระบบ Slingshort มีแล้วก็เอ่อจุดเข้าต่างๆเนี่ยผมว่าผมจะคัดมาเฉพาะแล้วที่สำคัญคือถ้าเข้ามาในกลุ่ม Discord ของเราเนี่ยเราก็จะมีอ่าบทวิเคราะห์คุยแลกเปลี่ยนถึงไอเดียในการเทรดจุดเข้าที่ผมไปเทรดกับกองทุนว่าจุดไหนที่ผมเข้าผมก็จะมีตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยส่งไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
ผมว่าสมัยนี้ใครๆก็เทรดผ่านครับถ้าคุมความเสี่ยงดีๆแล้วถ้ายิ่งมีโซนของ Slingshort ด้วยแล้วอ่ะยิ่งง่ายเลย
อ่ะ แต่พี่ไม่มีนะ
เอาว่า
สอบไม่เคยผ่านเลยกองทุนเนี่ยแบบมันบังคับเกินไปอ่ะ
พี่โอเราถอนมาจากกองทุนเท่าไหร่แล้วอะ
โอ้โหสามล้าน
จะสิบล้านแล้วมั้ง
สามล้านกว่ามั้ง
เออ คือเราเอาผลงานให้คนดูดีกว่า
ใช่ใช่
ผมไม่อยากจะไปแบบอะไรมากขนาดนั้นผมว่าคนที่เข้ามาเขาตัดสินเองได้แหละทีนี้
แล้ว
การสมัครสมาชิกเนี่ยเขาต้องสมัครยังไงถึงจะได้ indicator ไปติดตั้ง
คือเบื้องต้นตอนเนี้ยว่าจะแจกฟรีก่อนให้ทดลองใช้สามสิบวันโดยไม่จำกัดโบกไม่จำกัดเลยทั้งสิ้นเลยเอาไปเอาไปเล่นเลยแต่ว่าจะเป็นตัวแค่ตีโซนนะมันจะกดเทรดไม่ได้นะอ่า
อืม ก็คือคุณมีโบรกไหนเนี่ยเรา create อี เอ เนี่ยให้ได้โซนก่อนเลย
ใช่ครับ
แล้วแจกให้ฟรี
ให้ฟรีให้ไปให้เราไปลองใช้ก่อนเลย
เอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าคืออย่างน้อยอ่ะคุณเข้ามาใน Discord
ก็ดีครับมันจะได้สอนใช้ได้
เออแล้วคุณมายืนยันตัวตนเพื่อเพื่อรับ indicator ไป
ใช่ครับมันมันจะได้คุยได้สอนได้ด้วย
คุณ คุณ เออถ้าใครไม่รู้ว่า Discord ไหนก็คือเข้าไปที่หน้าเพจได้เลยนะครับเออมันไม่ได้สมัครยากขนาดนั้นถ้าคุณอยากจะได้ของดีนะครับ
ครับ
อ่าก็คือสมัครเข้ามาแล้วก็ในระบบก็จะให้คุณน่ะพิมพ์ชื่อนะชื่อชื่อเล่นแล้วคุณอยากได้อะไรจาก Slingshort คุณมีประสบการณ์ประมาณไหนเพื่อที่เราจะได้รู้จักกันก่อนอีกประเด็นนึงเนี่ยก็คือที่ผมไม่ได้แบบไม่ได้ทำลายกลุ่มอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับหลายๆคนน่าจะเห็นว่ามิจฉาชีพมันเยอะอืม
อืม ใช่ใช่ครับไลน์ไลน์โอเวอร์แชทมิจฉาชีพเยอะมาก
มันกลายเป็นว่า ใช่แล้ว แล้วถ้าเป็นการลง Discord เนี่ยมันจะเป็นฐานข้อมูลที่ทำให้คุณน่ะไปดูย้อนหลังต่างๆได้แล้วมันแบ่งหมวดหมู่ได้
ครับ
เท่ากับว่าเหมือนเราอ่ะจะมีกฎกฎไว้สำหรับควบคุมคนหมู่มากมันเป็นการที่ป้องกันความปลอดภัยของทุกคนเองด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่รับจุดนี้ไม่ได้ผมก็ก็ยังไม่ได้มีช่องทางอื่นให้อะครับนะเพราะฉะนั้นก็
อืม
ก็อยากจะให้เข้ามานะครับมามาใช้ตรงนี้เพราะว่าในห้องเนี่ยผมจะลงทั้งบทเรียนทั้งลงจุดเข้าลงทั้งผลงานต่างๆคุณไป request ได้เลยอยากให้ผมทำบทเรียนอะไรผมก็ทำให้ได้หมดอะถ้าผมไม่ได้ติดเทรดกองทุนของผมอยู่ผมก็ทำให้ได้นะครับและที่สำคัญคือความรู้สมัยเนี้ยมันเยอะครับเอาตรงๆคนไทยทุกคนก็ไปก๊อปปี้ฝรั่งมาแหละครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อผมพูดตรงๆเลยนะก๊อปปี้ฝรั่งมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็นั่นแหละไปไปทำเป็นของตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่นะคนที่แปลภาษาอังกฤษได้เขาก็เอามาทำก่อนแล้วก็มีคนไปเรียนรู้แล้วก็ต่อไปแต่ไม่ได้บอกว่านั่นนั่นไม่ดีหรือผิดอะไรนะแค่บอกว่าทำไมผมถึงไม่ไม่ได้เน้นการทำเทคนิคอะไรมาขนาดนั้นเลยเพราะสุดท้ายอย่างที่บอกอะทุกทฤษฎีมันก็มาจาก
ใช่ใช่ ครับ
Dow Theory ไล่มาก่อนเลยคุณจะขยับไป Elliott Wave ก็แล้วแต่หรืออะไรแต่เริ่มจาก Dow Theory ให้เรารู้เทรนด์ก่อน
สมัยประมาณสิบปีที่แล้วเขาบอกว่า Dow Theory พ่อทุกสถาบัน
อ๋อเหรอ
เนี่ยสมัยนี้เขาไป
เออใช่
เอส เอ็ม ซี กันรุ่นใหม่เขา
ก็
เอส เอ็ม ซี กัน
คือผมก็ไม่ได้อยากไปโจมตีหรอกแต่ว่ามันเราเราไว้พูดกันหลังบ้านดีกว่าว่าทุกระบบก็จะมีข้อดีข้อเสียใช่ไหมล่ะเออ
เออ ใช่ใช่ เอส เอ็ม ซี มันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งขึ้นมาของดาวอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง อย่าง เอส เอ็ม ซี ก็คือง่ายๆถ้าคุณไล่ใน low time frame คุณก็อาจจะเห็นต้นน้ำก่อน
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมเพราะอย่าง Dow Theory เราอ่ะกว่าจะเห็นต้นน้ำบางทีแม่งกราฟแม่งก็ลงไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะได้กินได้แค่
อืม ใช่ใช่ครับ
wave เดียว
ใช่ใช่
เออ
เอส เอ็ม ซีจริงๆมันดีมันดี
มันก็อยู่ที่ อีกคำถามหนึ่งก็คือมีคอร์สเรียนเพิ่มเติมสำหรับสมาชิกหรือไม่ เออผมตอบแล้วกันเนาะคำถามนี้เออทุกคนที่เทรดยังไม่เป็นหรือเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคนที่สนใจน่าจะต้องพอผ่านร้อนผ่านหนาวมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติมอย่างที่บอกทำให้หรือว่าเราจะไปจอยกันในออฟไลน์ก็ได้
ครับ
หรือวันไหนอยากจะรู้อะไรจริงๆ request จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะแบบนัดวันต่างหากแล้วเข้ามาสอนอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเข้าไปสอนแบบออฟไลน์นะในในกลุ่ม
อืม
Discord หรืออะไรก็ว่าไปหรือ Zoom อะไรอย่างเงี้ยจะได้พูดคุยกันได้เลยนะครับประมาณเนี้ยครับหรือมันอาจจะเป็นการควบคู่ว่าสอนพร้อมกับระบบ Slingshort อย่างเงี้ยนะถ้าทุกคนแบบยังไม่มีพอร์ตของเราอ่ะมันก็อาจจะเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องพิเศษสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนิดนึงแต่คนที่ไม่ได้สมัครก็ไม่เป็นไรมันก็จะมีต่างหากที่ผมสอนฟรีอะไรอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
อืมประมาณนั้น
อืมมีแผนอยู่มีแผนอยู่เดี๋ยว
อืม
ว่าจะจัดสัมมนาออฟไลน์ด้วย
อืมเนี่ยเนี่ยมีคำถามหนึ่งบอกว่า
เออ เออ
จะจัดสัมมนาเวิร์กช็อปหรือเปล่าเขาอยากจะเจอตัวเป็นๆมากกว่าอะไรประมาณเนี้ย
คือคือตอนเนี้ยที่คิดไว้นะว่าจะแบบจัดสัมมนาตามจังหวัดตามโรงแรมอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบสองอย่างจัดตามโรงแรมใช่ไหมก็จะเป็นชุดใหญ่หน่อยทางการหน่อยแล้วก็อาจจะมีแบบนัดคุยกันกับเพื่อนๆตามร้านกาแฟกลุ่มเล็กๆห้าคนสิบคนเออเป็นเป็น private อะไรเงี้ย
อ่า ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นจัดใหญ่โรงแรมก็จะมีกำหนดการอีกทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวางแผนก่อนเพราะว่ามันมันก็ยุ่งยากอยู่นะตอนนี้ยังวุ่นวายกับการทำเครื่องมือนี่ให้มันแบบให้ให้สมาชิกใช้อยู่ครับ
นี่มีคำถามจากไลฟ์สดมาเขาบอกว่าเพิ่งเข้ามาดูสนใจมีพอร์ตให้ก๊อปปี้ไหม
มันก็มีตัวเผื่อแบบว่า
ไม่อยากเทรดเองอ่ะโยนเงินใส่อ่ะ
เออบางคนไม่อยากเทรดเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเปิด HFM ให้ตอนนี้ยังไม่ได้สร้าง master ของโบ HFM กำลังจะสร้าง
อ๋อโอเคโอเคก็คือเอาเอาไว้เป็นฟังก์ชันในอนาคต
ครับ ใช่ใช่
แต่ถ้าอยากด่วนก็หลังไมค์มาเราให้ลิงก์ได้แน่นอนแต่คุณก็เสียค่าบริการไปนะเจ็ดสิบห้าเหรียญต่อเดือน
อ่า ใช่ใช่มีอยู่ เออถ้า Signal Start ก็เจ็ดสิบห้าเหรียญถ้าใส่โค้ด
เออ
Slingshort ก็เหลือสามสิบแปดเหรียญถ้าไปก๊อปในเว็บ เอ็ม คิว แอล ไฟว์ ตั้งค่า sub ไว้เดือนละห้าสิบเหรียญถ้าไปก๊อปใน โบรก เอ็กซ์ เอ็ม ค่าธรรมเนียมจากกำไรแบ่งมาสิบเหรียญ สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่สิบเหรียญแต่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสร้าง
อืม
master HFM อยู่เพราะว่าเราเป็น Official Partner เขาแล้ว
โอเคโอเค มากับทีมเรานี่จับส่งออเดอร์ตลาดหมดเลยนะ
<laughs> อ่าโอเค
โอเคก็วันนี้ผมว่าน่าจะได้ความรู้กันเพิ่มเติมแล้วแล้วเดี๋ยว
ครับอืม
ผมก็ต้องไปดูพอร์ตผมด้วยพี่บอลก็ต้องไปนั่นเก็บ
อืม
stack ต่อใครที่ติดตามนะครับเราก็จะมาพูดคุยอัปเดตสถานะเนาะสัปดาห์หน้าอย่างที่บอกจะเป็นการพูดคุยเชิงลึกไหมก็ไม่รู้แต่จะเป็นการอัปเดตในจุดเข้าแต่ละจุดและว่าทางพี่บอลในแต่ละพอร์ตเนี่ยมีการอัปเดตจุดเข้ายังไงมันเกิดอะไรขึ้นกับ indicator แล้วเรามองการเข้าออเดอร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วก็เก็บกำไรกันมาเท่าไหร่ในจุดไหนเพราะว่าเราทำให้ดูจริงอะนะผมคิดว่าลูกค้าหรือว่าสมาชิกใครที่ดูย้อนหลังหรือดูสดอะก็น่าจะรู้ว่าเราพูดในแบบเปิดเผยทั้งหมดอะ
อืมครับก็
อืมนั่นแหละ stat เรามีทั้งหมดทุกอย่างเปิดเผยเขาก็น่าจะรับรู้ได้เนาะ
ครับอ่าแนวทาง
โอเค
Slingshort ก็อย่างนี้แหละเรียวๆดิบๆบางทีก็มีคำไม่พอบ้างขออภัยด้วยนะครับ
อืม เอ้ยแต่เรามีเรามีหลังบ้านดีนะพี่บอลนะเราไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้มีหลังบ้านทำอะไรให้เราเยอะนะไม่ดิบแล้วนะ
อืม ครับ โอเค
เออ
แต่
ครับ
ครับก็ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวค่อยไว้มาเจอกันใหม่
ครับ ก็วันนี้ทางผมนะครับแอดเคสแล้วก็จารย์บอลก็แนะนำประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา
ครับ
รับชมในไลฟ์นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็ฝากติดตามกันด้วยว่าเราจะรอดไปถึงไหน
อืมนั่นแหละสักวันมันจะต้องแตกครับผมต้องบอกก่อน
เออ
อย่างอย่างที่ผมบอกว่ากำไรมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมจะซนอย่างเดียวแล้วหลังจากนี้
ขอบคุณพี่บอลนะครับที่มาแชร์แล้วก็มาให้ประสบการณ์ต่างๆกับเรา
ครับขอบคุณครับเครสสวัสดีทุกทุกท่านเลยครับเพื่อน
ยังไงสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีโชคดีมีกำไรครับสวัสดีครับ
ๆครับสวัสดีครับ